สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาสู้กันต่อค่ะท่านผู้ชมงวดใหม่ค่ะ
ครับผม
หมู่บ้านนี่คือบ่ได้เลยค่ะท่านผู้ชม เป็นตานายเนาะ <laughs> จักสิว่าจั่งใด
<laughs> บ่ได้ก็บ่ได้ครับผม
บ่ได้ก็สู้คือเก่าค่ะ
แม่น
พอเพ่งเพิ่นก็ยังว่ามันเข้าสายเลือดแล้ว เนาะ
ครับ
พอเพ่งก็โทรมาแต่เช้าๆพุ่นนี่เฒ่าตี 4พุ่นเด้
โอ้
เบิดหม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 ด <laughs>
นอนบ่หลับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเสียจะนำเสนอขุนพี่พรเนาะสูตรยอดฮิตเลขล่างงวดว่างหัน7กับ0เข่า0ค่ะ
ครับ
งวดนี้มาแล้วค่ะ มาต่องวดเด้อค่ะท่านผู้ชม โอ้เสียดายน้ำเสียบ่ได้ลงหลักหน่วยเพิ่นให้068บาดนี้สูตรเลขวิ่งเพิ่นให้7กับ0มันส้น0ค่ะ ประกบคู่กันมาเสยเนาะ
06เลยครับผม
ค่ะ งวดนี้เพิ่นว่าสิให้เด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำเสียถ่ายอยู่แต่บัดน้ำเสียเลยลงเลขวิ่งก่อนค่ะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าจะต้องลงให้ FC ก่อนที่เพิ่นเห็นผลงานแล้วนะ
ครับผม
ค่ะ อันนั้นน้ำเสียเห็นค่ะ เอาขอบคุณแนวทางขุนพี่พรขอบคุณ FC ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมปล่อยต่องวดเนาะ
ครับผม
ค่ะ สูตรฮิตล่าง เขาอีหลี
แม่น
ค่ะ โอ้06แม่เลขมาจะตัวเก่าเนาะเถ่าปีนี้แม่
06ตัวเก่า
06อีหยังอีกเถ่า32 15 78บ่เถ่า
78ดูก็มูเลย85อีก
852รอบเลยบ่
สองรอบเบิ่งบ่แน่ใจ
ค่ะท่านผู้ชม ที่จำได้ก็คือ3223แล้วก็15นี่51 8778ค่ะ0660นี่ค่ะท่านผู้ชมสองรอบแล้ว โอ้เพิ่นออกได้2 เดือนแล้วเพิ่นก็จะเอายูเทิร์นแปลวตั้งแต่
ตัวเก่ามา
2 มกรามาแม่เฒ่าแล้วก็ไล่มาเพิ่นก็สิเอานี่เนาะ
นี่น้ำเชี่ยเบิ่งเลขบนนี่ เปลี่ยนแค่หากับเก่า
โอ้ย
3กับ2ยังหม่องเก่าอยู่
เดี๋ยวนี้2 เดือนดีได้สอง
3นี่ที่หลักร้อยบ่ไปใส่เสียอยู่พี่น้อง
บาดนี้งวดนี้เซียนเพิ่นสิเอาสามมาดิบาดนี้
<laughs> สิให้ไล่3นี้บ่
สงสัยสิลาแล้วสามบาดนี้
ครับ
ค่ะคันเพิ่นใส่ตัวใดก็เลยโอ้ยเอาสถิติน้ำเชียสิบ่เขียนเด้อค่ะ เพราะว่าคันสิเริ่มเขียนก็คือเริ่มเขียนงวดนี้
ครับ
ค่ะ เพราะว่า FC บางท่านเพิ่นก็อาจจะบ่ได้เห็นนำน้ำเชียจะเขียนแบบที่ว่า
ลง
ปล่อยให้ FC เบิ่งก่อนลงจริง
แม่น ครับ
ค่ะย้อนหลังถ้าว่ารู้จักสูตรคือน้ำเชียเว้าให้ฟังจะบ่ลงให้ค่ะ เพราะว่าถ้าเบิ่งแล้วถ้ามันหลุดน่ะนะ
ครับ
ก็คือว่าล่ะเนาะ ค่ะ งวดนี้ได้ตัวใดเฒ่า
งวดนี้ขุนพี่พรครับผมเลขฮิตล่างด้วยครับผมเลขฮิตล่าง
ค่ะ
วังหัน7กับ0เข้า0 ไปหลัก10ครับผมงวดนี้ได้5กับ8ครับพี่น้อง5 กับ 8ครับ
ค่ะ 5 กับ 8งวดว่าหัน8กระดังได้เฒ่า5กระดัง
โอ้ 8ดังอีดี
เดี๋ยวงวดก่อนนั่น06กับ92เก้าดังแม่นบ่เฒ่าเป็นสัญจรเพิ่นบ่ออก
ครับ
เพิ่นมาออกงวดนี้ว่างหันนี่5กับ8ดังแม่นบ่
แม่น
บ่ออกเพิ่นสิมาออกงวดนี้
นี่ระวังให้ดี
นี่คือการวิเคราะห์คือจังน้ำเชี่ยว่า5 59กับ2992นี่ล่ะให้กลับเอาจังซี่กับ2882นี่จ่ออยู่ค่ะท่านผู้ชมกับ 89
ครับติด แม่นให้ติดไว้ทุกงวด
ค่ะ
มาแล้ว2เก่า
29 28 59 89นี่สี่คู่นี่จ่ออยู่ค่ะบ่รู้ว่าสิงวดใดแต่ว่าก็แม่นอีหลี9229นี่
แม่น
จักสิบนจักสิล่างจักสิกลับจักสิตรงเนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าโดยที่น้ำเชี่ยวิเคราะห์งวดก่อนพุ่น เก้าดังมากเป็นหวยสัญจร บ่เข้า
พอมา
เลื่อนมาเป็นงวดนี่นี่เห็นบ่
แม่น
นี่ บัดนี้งวดออกมื้อวานนี่นี่สองตัวนี้ดังมากนี่
แม่น
นี่
กับ4อีกตัวหนึ่ง ดังมาก
โอ้สี่สองงวดแล้วดิเฒ่าดัง
<laughs> ดังมาก 4 มาเลย
เพิ่นบ่ออกเลย ระวังงวดนี่
แต่ว่า8นี่ดังอีหลีครับผมงวดว่าหัน
ค่ะ งวดว่าหันนี่คุณพี่พรเพิ่นส่งหลักหน่วยให้น้ำเชียร์แล้วค่ะ068 068บาดนี้ของน้ำเชียร์เพิ่นบ่ได้ลงค่ะ เข้าใจว่ามันส้นศูนย์แล้วเห็นไหม
ครับ
068เพิ่นว่าเป็นหลักหน่วย ค่ะเพิ่นส่งมาให้น้ำเชียร์068บาดนี้ เห็นว่าสุดยอดฮิตน้ำเชียร์ลงแล้วมันส้นศูนย์ คิดว่าศูนย์สิมาแล้วนะ
ครับ
ก็เลยบ่เอามาลง068เป็นหลักหน่วย ก็เลยพลาดโอกาสไปเลยแต่ก็เอาเลขวิ่งเพิ่นมาลงอยู่
ครับผม
ค่ะ FC เพิ่นส่งมาให้เด้อค่ะ ข้อมูลนี่คือ FC เพิ่นส่งมาให้เด้อค่ะน้ำเชียก็ เอาลงให้ FC เบิ่งค่ะ บัดนี้ นี่ ช่วงบ่ายนี่เพิ่นจะส่งเลขหลักหน่วยมาให้น้ำเชียค่ะ เลขหลักหน่วยมาให้น้ำเชีย เดี๋ยวน้ำเชียจะลงอาจจะเป็นคลิปที่3เนาะ
ครับผม
ค่ะ สองตัวล่างบ่ต้องกลับค่ะย้ำว่างวดว่าหันนี่เพิ่นให้หลักหน่วยน้ำเชี่ยบ่ได้ลง068เพราะว่ามันส้นตัวนี้ไปแล้วน้ำเชี่ยลงไปก่อนหน้านี้นะ
ครับ
ค่ะศูนย์ตรงมาแท้ก็มาอยู่แต่ว่าจังได๋เพิ่นมาประกบกันนะ
แม่น
ค่ะ
คือมันก็ว่าฮิตล่างนี่เป็นหลักสิบไปเลยติ
บัดนี้หลักหน่วยเพิ่นเป็น068นะเฒ่า
แม่น
ค่ะเฮาเพิ่นเข้าใจเนาะว่าที่เฮาเคยเฮ็ดน่ะเลขชนกันนั่นมาแล้วจังซี่นะจังได๋มาประกบกัน งวดนี้เพิ่นจะส่งมาให้อีกเด้อค่ะหลักหน่วยค่ะเดี๋ยวอาจคันส่งมื้อนี้น้ำเชี่ยก็จะลงมื้อแลงให้ค่ะเพราะว่าคลิปที่2น้ำเชี่ยมีแล้วค่ะที่ FC เพิ่นขอมาให้ลงค่ะ เอาคุณพี่พรเนาะ
ครับ
มีหยังเท่านี่
นี่แหละที่เด็ดเลยครับผม ชัดเจนมากเลยครับผม
นี่เพิ่นว่า
หลักหน่วย
บ่หลุดจักเที่ย จอบเอาเด้อค่ะน้ำอีพอคันนั้นเพิ่นมั่นใจเพิ่นจะโทรหาน้ำเชี่ยเลยค่ะปกติมีแต่น้ำเชี่ยโทรหาอีพอเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่คือจังงวดนี่เพิ่นโทรหาน้ำเชี่ยนี่ ที่จริงเพิ่นบ่ให้อัดคลิปเด้อค่ะแต่ว่าบ่ได้ น้ำเชี่ยก็คิดฮอด FC เพิ่นบ่ถิ่มบ่ปาเฮาก็บ่ถิ่มบ่ปาเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะเข้าหรือบ่เข้าเพิ่นก็แล่นเบิ่งเฮาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์น้ำเชี่ยก็ เอาลงให้ FC แต่ว่าน้ำเชี่ยบ่เอา <laughs> ย่านมันถูก แม่นบ่ค่ะแม่ว่าบ่ แล่นไปหม้องใหม่ แล่นหน้าแล่นหลังจนบ่ถูกค่ะบ่ถูกเลยงวดว่าหัน อีพ่อเพิ่นอุตส่าห์เว้าว่าเอาค่าสมุดปากกาคืนเด้อน้ำเชี่ย
ได้อีหลีเนาะ เช้าน้ำเพิ่น นี่ครับผม
FC เพิ่นว่าโอ้ยยอมรับคักแล้วนี่ ยอมรับคัก
12งวดแล้วเด้อครับผม
มีปีหนึ่งอีพ่อว่าเลขดับเพิ่นบ่หลุดจักเที่ยเลยมีปีเดียวที่น้ำเชี่ยบอกกับเพิ่น ดับบนเอาอยู่เด้อค่ะอยู่นำเก่ามาเชียเพิ่นอยากให้เก่ามาเชียนำเสนอ
แม่นนะนั่นก็โทรหาด่วนด้วยกันครับผม
ค่ะแต่ว่าน้ำเชี่ยบ่เอาดอกค่ะเพราะว่า น้ำเชี่ยปักหลักชุดนี้มาเป็นปีแล้ว เนาะ
ครับ
ค่ะบัดนี้เลขบนดับบนกับครูจังซี่ไปเบิ่งน้ำเก่ามาเชียเด้อค่ะเพราะว่า อันเพิ่นอยากให้เก่ามาเชียลง
ครับ
ค่ะน้ำเชียเคยลงอันนี้ก็ลงแต่นี่ค่ะ อิหยังนี่
เลขดับ
เก่ามา
8สำนัก
เก่ามาเชียร์กับอาจารย์ปู่นี่
งวดนี้จักสิลงบ่ลงนะครับพี่น้อง
เอ้ย ลงคือเก่าแล้วเนาะค่ะ
ครับ ดับ เบิ่งแล้ว
สองสำนักนี่เอาบ่อยู่ชนะพลนี่ค่ะ ว้าเท่านี่สุดยอดอีหลีนี่
แอดเชิญลง
ข้อยยอมรับเลยนี่
บ่แม่นร้อย
156
ปาด156
นี่ต่อไปนี่ก็157แล้ว นี่ ป๊าดบ่มีผู้ใดเฮ็ดได้คือเพิ่นเดะนี่ ตัวเดียว ดับตัวเดียว ชนกับปู่ศรีสะเกษ ปู่ศรีสะเกษน่ะสุดยอดเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ ก็มาเชียร์ปีนี้น่าจะสองงวดแล้วเห็นบ่ สู้เสินหลงบ่ได้เลย น่าจะว่าบ่
แม่น
ปู่ก็บ่อยู่แล้วสองงวดแล้วนี่
งวดนี้ปู่อยู่อยู่
แม่น
เดี๋ยวก็มาเชียร์สิตามนะครับผมเลขดับปู่
แม่น
เดี๋ยวน้ำเชียร์
แต่ว่าบนปู่อยู่ดีอยู่ดีเถ่า
มารวบรวม
ปู่อารมณ์ดี บนเพิ่นเอาอยู่อยู่
5 กับ 6 แล้ว
เพราะว่าสูตรที่ว่าน้ำเชียร์เคยลงหั่นแหม
แม่น
อยู่ดีอยู่ นี่เห็นบ่
แม่น เพิ่นให้ 5 สูตรแรกเลย
น้ำเชียร์เอาตัวเดียว
ครับ
หมายิ้มก็บ่อยู่ เห็นบ่ เอา ของแท้นี่ เสินหลงคือกัน นี่เนาะ
ครับ
มีเขามีหลุดล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ย เอา คลิปนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวน้ำเชียร์ก็สิตามเซียนใหม่ก็อาจจะมีมาเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นโทรมา แล้วก็ โอ้ เสียดายของอาจารย์ประสิทธิ์แหมค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียร์ลืม อาจารย์ประสิทธิ์ให้ 06 แหม
โอ้ เนาะ เสียดาย
เก้ามาเชียร์ทักไปถามว่า อาจารย์หวยข้ามโขงแหม ขอหวยไทยแหน่ เพิ่นส่งมา อ่านแล้วบ่เขาไปเอาไทยเพิ่นนั่นแหม
ครับ
ค่ะ อาจารย์ประสิทธิ์แหมค่ะท่านผู้ชม ลืม
พอดวงเฮงคือกันนี่น้ำเชียร์ เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ เพิ่นบ่ได้ส่งให้ วันเกิดหลานเพิ่นวันที่ 6 คนดวงเนาะ ดวงเพิ่นดี
แต่ว่าเพิ่นให้เฮา 50 มันออก 06 หั่นเนาะ
แม่น
โอ้ย เอาค่ะ คลิปต่อไปน้ำเชียร์จะนำเสนอเลขแม่ FC ที่ใต้คอมเมนต์เด้อค่ะเลขเพิ่นเข้าดี
ครับ
FC ก็บอกว่าให้เอาเลขแม่มาลงในน้ำเชียร์ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วค่ะ 5 กับ 8 เนาะ
แม่น
5 กับ 8 เดี๋ยวถ้าเพิ่นส่งหลักหน่วยมา ถ้าบ่ชนกัน น้ำเชียร์ก็จะลงให้ FC ประกบคู่ให้พร้อมเนาะ
ครับ
ค่ะ
เป็นเลขล่างไม่ต้องกลับเลยครับผม
งวดว่าหัน 068 มาชนกับของเพิ่น 7 กับ 0 ก็คือชน 0 เนาะ
ครับ
ค่ะ เอา คลิปนี้ก็บ่ได้เห็นหน้าเด้อค่ะท่านผู้ชม ขายครีม ขออนุญาตพี่น้อง FC ขายครีมถ่ายคลิปเนาะ
ครับผม
ค่ะ สบู่เซรั่มทาหน้า แล้วก็แป้งตลับขายดีอันดับหนึ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ สั่งจองกันมาได้เด้อค่ะ บ่ถืกเลขก็สวยได้เนาะ
แม่น
แอดไลน์ก็คือ
0984740683 ครับผม
ค่ะ ของมาครบค่ะ สำหรับแม่ FC ที่เพิ่นสั่งไปแต่อาทิตย์ก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าของเพิ่งได้วันเสาร์ บาดวันอาทิตย์เพิ่นก็เลยหยุดขนส่งเพิ่นเนาะ
ครับ
บาดนี้เก้ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ก็เลยส่งหมู่บ้านนี่ค่ะ ของอาจจะได้วันพุธเด้อแม่ กับหลายๆ ท่านเนาะ
ครับ
ค่ะ รอก่อนค่ะ วันพุธได้ค่ะ ได้รับของแท้เนาะ
แม่น
ค่ะ คลิปต่อไปเด้อค่ะท่านผู้ชม FC เพิ่นว่าเอาของแม่ FC ที่เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปไปบอก ไปลงคลิปให้แน่
ครับผม
ค่ะ อยากให้ FC เพิ่นได้ค่ะ แต่ว่าแม่นี่ นําเชียร์เห็นเพิ่นหลายรอบแล้วดิ เลขเพิ่นเข้าดีเด้ค่ะ บัดนี้ FC เพิ่นก็เลยส่งให้นําเชียร์ นําเชียร์ก็เลยไล่ไปเบิ่งอยู่ในใต้คอมเมนต์ เลขเพิ่นเข้าอีหลี 0660 ค่ะ คลิปต่อไปเนาะ
ครับผม
ค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ